อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิทังเม มาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัจฉยาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุคุรุปัจฉยาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุข อิทังสัพพเวลีนังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเวลี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ